สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง nuplechannel ค่ะ และนี่คือ Tarot Artist นะคะ หัวข้อวันนี้ที่เราจะเล่น Pick a Deck Pick a Card กันเนอะวันนี้จริงๆ เราให้เลือกจาก Astro Dice ค่ะ มี 3 สีข้างหน้านะ เหมือนเดิมน้ำเงินเขียวม่วง หรือว่าจะเลือกจากสัญลักษณ์ก็ได้ เลือกจากสี เลือกจากเลข เลือกจากอะไรก็ได้ เอาที่ดึงดูดสายตาคุณมากที่สุด เรามาดูกันว่า topic วันนี้นะคะว่าถ้าเราได้คุยกันเนี่ย เธออยากจะบอกฉันว่าอะไรเนี่ยแปลว่าคนส่วนใหญ่ที่มาดูเปิ้ลคิดว่าก็กับใครก็ได้เนาะที่เราไม่ได้คุยกับเขาแล้ว แล้วถ้าเกิดว่าเราได้คุยกันได้เจอกันอะไรแบบเนี้ยเขาอยากจะบอกอะไรกับเราเพราะฉะนั้นเปิดกว้างไม่รู้ว่า energy ที่คนมาดูเนี่ยจะเป็นอะไรเนาะเพราะฉะนั้นเราไปลุ้นกันค่ะมี3สีให้เลือกเหมือนเดิมอย่างที่บอกนะ1 2 3สีน้ำเงินสีเขียวสีม่วงอธิษฐานจิตถึงคนที่คุณอยากถามถึงนะคะแล้วก็ถามว่าโอเคถ้าเกิดเราได้คุยกันเนี่ยเธออยากจะบอกอะไรฉันแล้วเราไปฟังคำทำนายกันเลยค่ะ มาเริ่มกับคนที่เลือก Astro Dice สีน้ำเงินอันนี้นะคะสัญลักษณ์ตรงนี้คือดาวอาทิตย์นะหรือว่า The Sun นะคะต้องบอกว่าคนที่เลือกใบนี้นะเรามาดูกันค่ะว่าถ้าเกิดคุณได้คุยกับคนคนนี้นะคือจะเจอหรือว่าจะโทรคุยหรืออะไรก็ได้พอถ้าได้พูดคุยกันเนี่ยเขาอยากจะบอกอะไรคุณไพ่ที่ขึ้นมานะคะมี2ไม้ Death King ถือดาบนะคะ7ดาบนะแล้วก็5ไม้ใต้สำรับเป็นอัศวินถือเหรียญ ต้องบอกว่าเหมือนเขาไม่ได้อยากจะบอกอะไรคุณเลยอะตลกปะคือเปิดไพ่ขึ้นมาส่วนใหญ่มันเป็นอะไรที่เก็บไว้ในใจอะไรที่นิ่งๆเงียบๆมันเป็นไปได้ค่ะว่าเขาน่าจะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดที่ผ่านมาถ้าเกิดคุณรู้จักเขาอะเขาอาจจะเป็นคนที่มีอะไรไม่ค่อยพูดก็ได้ทำอะไรก็ทำเหมือนเดิมเหมือนคุยเหมือนเวลาถ้าเกิดทะเลาะกันอะเหมือนคุณคุยกับกำแพงอะเวลาทะเลาะกันเขาก็จะเลือกที่จะนิ่งเงียบเหมือนแบบไม่สะทกสะท้านกับสิ่งที่คุณพูดอะไรแบบนี้ก็ได้คนที่คุณถามถึงอาจจะเป็นคนเก่าๆนะที่คุณเลิกลาไปแล้วก็ได้คนที่คุณแอบคิดถึงอะไรอย่างนี้เนาะเป็นคนที่น่าจะเป็นคนที่คบหาดูใจกันแหละมันคิดว่าเป็นยังไงเพราะมันมีไพ่เดทเป็นคนเก่าๆที่อาจจะจบความสัมพันธ์ไปแล้วก็ได้ถ้าเกิดเขามีโอกาสวนเวียนกลับมาพูดคุยกันนะถ้าเขาไม่พูดอะไรเลยคือมันคิดว่าเขาอะจะทำตัวเหมือนเดิม คือจะเนียนๆนึกออกปะคือถ้าเกิดกลับมาคือเนียนๆแล้วก็พูดแบบด้วยความว่าเป็นคนมีฟอร์มอะเนอะมันคิดว่าด้วยระยะทางด้วยความห่างเหินที่เว้นระยะกันไประดับหนึ่งคนที่มาดูกองนี้มันคิดว่าน่าจะเป็นคนที่ไม่ได้พูดคุยกันมานานระดับหนึ่งแล้วแล้วมันก็ดูเหมือนแบบความสัมพันธ์มีระยะละเพราะฉะนั้นพอมันเป็นการกลับมาคุยกันเนี่ยจะไม่กล้าเปิดเผยอะไรมากมายคือเขาก็จะเหมือนแบบนิ่งๆเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมอะไรเงี้ยแล้วก็ทำตัวเหมือนก่อนหน้านี้ก่อนหน้าที่คุณเคยรู้จักเขาอะแต่โอเคมันอาจจะมีระยะเนาะคือแบบเป็นยังไงสบายดีไหมชีวิตเป็นยังไงบ้างทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยเป็นอารมณ์ประมาณนั้น แล้วก็พยายามเหมือนไม่อยากจะชวนทะเลาะเนอะเพราะว่ากลัวที่จะทะเลาะเพราะฉะนั้นเขาจะคิดเยอะในคำพูดที่เขาจะพูดมากเลยว่าเฮ้ยเขากลัวว่าถ้าเกิดพูดอะไรออกไปแล้วมันไม่ดีอ่ะมันจะแบบทำให้ทะเลาะกันหรือว่ามันอาจจะแบบทำให้บรรยากาศมันแย่หรือเปล่ามันก็เลยทำให้เหมือนเขามีความเกรงในการที่จะพูดคุยกับคุณค่ะเท่าที่เปิ้ลเห็นนะมีอะไรก็มักจะเก็บในใจไพ่เจ็ดดาบก็เป็นไพ่เหมือนแบบไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริงอ่ะมันเหมือนกับว่ากลัวทะเลาะอะไรแบบนี้เนาะก็เลยเหมือนแบบเนิบๆนาบๆไม่ได้แบบมีอะไรที่อยากจะคุยกับคุณเป็นจริงเป็นจังเหมือนจะเป็นเรื่องทั่วไปที่เปิ้ลเห็นนะเราลองมาดู7ดาบว่าคืออะไรคะทำไมเขาถึงไม่พูด7ดาบคืออะไร7ดาบคืออะไรแอบอะไรไว้หรืออะไรยังไง7ดาบทำไมไม่บอก คิงถือไม้เนี่ยเขาก็จะไม่พูดค่ะเขาก็จะเหมือนว่าเหมือนเก็บความรู้สึกอะไรไว้เนาะ ถ้าเกิดคุยมันก็คิดว่าคุยเรื่องทั่วไปเรื่องการงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แบบว่าไม่ได้อยากจะคุยอะไรชัดเจนเดทหน่อย4ไม้เนี่ยมันคิดว่าเป็นคนเก่าๆจริงๆด้วยเป็นคนที่แบบ เป็นเพื่อนในที่ทำงานก็ได้เป็นแฟนเก่าเป็นคนที่รู้จักมันเป็นไพ่ความมั่นคงเนอะ4ไม้เป็นไพ่ของ twin flame ก็ได้หรือเป็นไพ่ของคนที่เคยเป็นครอบครัวกันมาก่อนก็ได้อะไรแบบเนี้ยแล้วมันห่างเหินกันไปมีระยะไปเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นคนคุยที่คุยมานานเป็นแฟนกันที่คบหาดูใจมานานจะเป็นแฟนเก่าหรือจะเป็นสามีภรรยาเก่าแบบนี้ก็ได้นะที่เป็นคนเก่าๆจบไปละหรืออาจจะเป็นคนที่มีความผูกพันเหมือนรู้จักคนในบ้านอะไรเงี้ยนึกออกปะเหมือนเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยที่ผูกพันกันมานานแล้วมันอาจจะมีเหตุให้ห่างๆกันไปค่ะเพราะฉะนั้นการกลับมามันก็จะเป็นการถามสารทุกข์สุขดิบไม่ได้เป็นเชิงแบบความรักอะไรมากมายนะเหมือนแบบเก่งๆฟอร์มๆอ่ะกลัวว่าถ้าพูดไปแล้วมันเหมือนแบบพูดอะไรผิดไปเดี๋ยวจะทะเลาะเบาะแว้งกันอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ค่อยอยากจะพูดอะไรที่แบบว่าสุ่มเสี่ยงมีอะไรก็จะเก็บไว้ในใจซะส่วนใหญ่นะคนคนนี้ที่เปิ้ลเห็นนะเพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วถามว่าถ้าเกิดคุณได้เจอเขาได้คุยกันเนี่ยเขาจะพูดอะไรกับคุณเปิ้ลคิดว่าพูดทั่วไปเลยเป็นยังไงบ้างไม่ได้เจอกันนานสบายดีไหมทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยตอนนี้อะไรเงี้ยเป็นเรื่องทั่วๆไปนะสำหรับคนที่เลือกกองนี้เปิ้ลคิดว่าเขาก็เป็นคนมีอีโก้ของเขาแหละเขาก็เลยเหมือนอาจจะไม่ได้แสดงออกอะไรในใจ มากมายนะอ่ะต่อมาเรามาใช้อันนี้ไพ่ทาโร่ตอบอะไรเราไม่ค่อยได้สำหรับกองนี้เรามาดูอันนี้ค่ะว่าตอบฉันหน่อยว่าเธอดูซิว่าคนคนนี้นะ ที่คุณถามถึงเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาพูดอะไรกับคุณได้พอมาเจอกับคุณเนี่ยเขาจะบอกอะไรนะเปิ้ลขอสัก5ใบเหมือนกันแล้วกันเนอะว่าเขาอยากจะบอกอะไรคุณนะถ้าเกิดมาเจอคุณ หรือได้คุยกับคุณครั้งหน้าเนี่ยเขาอยากจะบอกอะไร ไพ่ทาโร่ดูแบบอารมณ์มันเหมือนแบบเป็นคนที่มันไม่ได้มีความรู้สึกแบบผูกพันแบบว่าในเชิงความรักเท่าไหร่เนอะมันไม่มีไพ่ถ้วยเลยอะ มันคิดว่ามันเป็นอะไรที่แบบเนิบๆนาบๆเหมือนเดิม เธอไม่ยอมจบหรือฉันไม่ยอมไปใช่ผมไม่ยอมให้ไปอะ เป็นแฟนเก่าเหรอไม่ยอมให้ไป ที่ต้องถอยออกเพราะไม่สามารถครอบครองคุณได้ ถ้าเป็นคนที่มีความสัมพันธ์กันก็อย่างที่บอกแหละมันมีการเลิกลาจบกันไปแล้วเป็นคนเก่าๆระวังมีโลก2ใบมีใบที่3ด้วยแปลว่าเนี่ยมันมีเลข3ด้วยเนอะแปลว่าตอนนั้นที่คุณมีความสัมพันธ์มันอาจจะมีการจบกันไปแล้วไปมีบุคคลที่3ในความสัมพันธ์แบบนี้ก็ได้ เนอะ นอนไม่หลับสักคืนอยากให้คุณมากอด หรือมากกว่านั้นออกจะ18บวกนิดๆนะ แล้วใบสุดท้าย เป็นไพ่ออกแนว18บวกจริงๆคนนี้เป็นคิดว่าเขาน่าจะมีความแบบสัมพันธ์กับคุณมาก่อนจริงๆแต่ว่ามันไม่เชิงเป็นความรักนะเป็นคิดว่ามันเป็นเชิง18บวกมากกว่าคือถ้ามันมีการกลับมาคืออาจจะเหมือนแบบไม่บอกความรู้สึกที่แท้จริงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วความสัมพันธ์เนี้ยมันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ถูกดำเนินด้วยความรักเป็นหลักนะตอนนี้นะเปิ้ลคิดว่าถ้าเขากลับมาแปลว่ามันอาจจะกลับมาเพราะอยากจะ18บวกกับคุณก็ได้เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังให้ดีว่าถ้าเกิดคนคนนี้กลับมาคุยกับคุณนะเขาหวังอะไรในตัวคุณหรือเปล่าเพราะเนี่ยจากไพ่อันนี้ก็เป็น18บวกใช่ไหมอันนี้ก็เหมือนกันคือเขาแค่บอกเขาไม่ยอมให้คุณไปแต่ไม่ได้แปลว่าเขารักคุณอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย เปิ้ลคิดว่าคุณอ่ะอาจจะเป็นคนที่ถอยออกมาจากความสัมพันธ์นี้เพราะว่าความสัมพันธ์นี้เขาอาจจะมีแฟนอยู่แล้วหรือว่าอาจจะมีบุคคลอื่นในความสัมพันธ์แล้วคุณก็เลยไม่โอเคคุณก็เลยตัดจบออกมาก็ได้นะสำหรับกองนี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาพูดมันก็เลยเป็นประมาณนี้ที่จะบอกคุณนะซึ่งคุณอาจจะรู้อยู่แล้วเนอะอ่ะจบนะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะมาต่อกันที่คนที่เลือกแอสโซไดสีเขียวนะคะกองที่2ค่ะสัญลักษณ์ในนี้คือราศีกรกฎนะเพราะฉะนั้นคุณอาจจะเป็นคนราศีกรกฎก็ได้หรือว่าเป็นเขาคนนั้นที่คุณถามถึงก็ได้นะคะราศีกรกฎหรืออาจจะเป็นธาตุน้ำเลยก็ได้นะกรกฎพิจิกมีนเพราะตรงนี้ก็มีดาวจันทร์ขึ้นมาเนาะเป็นสัญลักษณ์ของ The Moon เนาะเพราะฉะนั้นมี energy ของคนเป็นธาตุน้ำค่อนข้างเยอะนะอาจจะคุณหรือเขาที่มี energy ธาตุน้ำเยอะแบบนี้ก็ได้อะเรามาดูกันค่ะว่าคุณกับเขาเนี่ยถ้าคุยกันนะหรือเจอกันคราวหน้าเนี่ยเขาอยากจะบอกอะไรคุณอาจจะเป็นคนที่แบบห่างหายกันไปนานแล้วแบบนี้เนาะและถ้าเกิดได้เจอกันหรือได้พูดคุยกันจะเจอหรือจะได้แบบแค่แชทได้อะไรอย่างนี้ก็ตามนะเขาอยากจะบอกอะไรคุณนะคะไพ่ที่ขึ้นมาค่ะมี The Moon นะ6เหรียญ9ดาบนะ7ถ้วย2เหรียญนะคะแล้วบทสรุปเป็น5เหรียญบอกเลยว่าประโยคแรกที่เปิ้ลอยากจะบอกนะคือเขาคิดถึงคุณค่ะ5เหรียญเนี่ยมันเป็นไพ่ของความแบบเหงาอะนึกออกปะคือพอไม่ได้คุยกับคุณแล้วมันรู้สึกเคว้งคว้างมันรู้สึกเหงาคุณดูดิใต้สำรับมันเป็นไพ่แบบนี้เห็นปะกอดตัวเองเหงาจังเลยทำอะไรก็ไม่ได้ไม่รู้จะทำยังไงดีรู้สึกแบบว่าเหมือนแบบเหงาอะเดียวดายอยู่คนเดียวเพราะฉะนั้นมันคือความเหงาค่ะแล้วคุณสองคนอะถ้าไม่ได้คุยกันมานานนะหรือเท่าไหร่ก็ตามมันคิดว่าคุณสองคนอะมีเซนส์ถึงกันนะมันเป็นไพ่ The Moon ใช่ไหมป้าถึงบอกว่าคุณกับเขาอาจจะมีพลังงานธาตุน้ำอยู่ในตัวเยอะก็ได้เหมือนกับว่าพอคุณไม่ได้คุยกับเขาอะคุณก็อาจจะเหมือนฝันถึงเขา หรือไม่ก็คุณก็อาจจะสื่อกับเขาทางโทรจิตเนอะเหมือนแบบอยู่ๆก็พูดกับตัวเองว่าแบบคิดถึงนะแบบเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมอะไรแบบนี้ก็ได้ซึ่งถามว่าเปิ้ลรู้สึกนะว่าเขารับรู้ได้เหมือนคุณสองคนมันมีเซนส์สื่อถึงกันอะทำไมไม่รู้เหมือนแบบเหมือนพอเขาทุกข์คุณก็ทุกข์ด้วยหรือว่าเรารู้ว่าตอนนี้เขาต้องอารมณ์เป็นยังไงอยู่อะไรแบบเนี้ย มันมีความสื่อถึงอารมณ์ความรู้สึกของกันและกันได้ ถ้าเกิดคุยกันมันก็มีความเหมือนรู้ว่าตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่ในคำพูดของเขาอะไรเงี้ยเนาะ หรือบางคนอะเหมือนตอนที่เวลาคุยกันอะยังไม่ทันอ้าปากเลยมองหน้าก็คือรู้แล้วว่าหมายความว่ายังไงอะไรแบบเนี้ย คือเหมือนสามารถสื่อเซนส์กันได้เนาะ เพราะมันเป็นไพ่เดอะมูน แต่ในกรณีเนี้ยเราถามว่าพอดีมันเหมือนกับว่าเราไม่ได้คุยกันเนาะ แล้วห่างหายกันไปอะไรเงี้ย ถ้าเกิดได้มาคุยกันหรือได้เจอกันเนี่ย เขาอยากจะบอกอะไรคุณ ประโยคแรกเลยคือเขาจะบอกว่าเขาคิดถึงคุณ ไม่ว่าจะด้วย character แบบไหนนะ คือจะแบบโอ๊ยคิดถึงจังเลย คิดถึงมากเลยจ้ะที่รัก หรือไม่ก็แบบว่าคิดถึงครับ คิดถึงค่ะ อะไรก็ตามที่มันเป็นจริตของเขาเนอะ แต่ว่ามันคือความคิดถึงค่ะ สิ่งที่เขาจะบอกคุณเนอะ คือมันเหมือนกับว่าขอโอกาสได้ไหมเนี่ยเห็นไหม 6เหรียญเป็นไพ่ของการขอโอกาสได้ไหม คือที่ผ่านมาที่ไม่ได้คุยกันนะ คือเหงาแล้วก็เครียดมาก 9ดาบเป็นไพ่ของความเครียดมาก แล้วก็ฟุ้งมาก 7ถ้วยเป็นไพ่ของความคิดถึง เดอะมูนก็เป็นไพ่ของความคิดถึง 2เหรียญก็เป็นไพ่ของความคิดถึง คือแน่นอนว่าเขาคิดถึงคุณค่ะ แต่ว่าอาจจะด้วยเหตุอะไรก็ตามนะ ที่ทำให้เขาไม่สามารถคุยกับคุณได้ นึกออกปะ เขาก็เลยเหมือนไม่ได้ทักคุณหรือไม่ได้อะไรก็ตามคุณอาจจะปิดกั้นเขาทำให้เขาคุยกับคุณไม่ได้ หรือด้วยเหตุจำเป็นอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณกับเขาคุยกันไม่ได้อะไรอย่างงี้เนาะ เขาก็เหมือนแบบคิดถึงคุณมากอะ เนี่ยมันเป็นการคิดถึงมาก คิดวนๆอะ คือเขาตัดคุณออกจากหัวไม่ได้ กลางคืนนอนก็นอนไม่หลับ เพราะว่ามีโอกาสเหมือนกันอย่างที่เปิ้ลบอกใช่ไหมว่าเขาอาจจะฝันถึงคุณ เขาคิดถึงคุณอะไรอย่างเงี้ยมาก เนอะ แล้วเขาก็ยังเหมือนแบบพอไม่มีคุณในชีวิตอะ มันมีความเหงาความรู้สึกเดียวดายแบบเนี้ย อยากแบบมีคุณกลับเข้ามาในชีวิตเขา เปิ้ลคิดว่าการพูดคุยกับคุณคราวหน้ามันจะมีการเหมือนกลับมาแบบอยากคุยอะ นึกออกไหม แต่โอเคมันอาจจะไม่ได้แสดงออกชัดเจนนะว่าจะขอเป็นแฟน จะแบบพัฒนาความสัมพันธ์อะไรจริงจัง แต่เหมือนกับว่าอยากขอกลับมาคุย เพราะมันเป็นไพ่เหรียญเนาะ เนี่ยเป็นไพ่ เหมือนคุณจะรู้แหละว่าเขากลับมา เขาจะแสดงออกถึง เขาอาจจะเป็นคนพูดน้อยนะ เท่าที่เปิ้ลเห็นเปิ้ลรู้สึกว่าเขาน่าจะเป็นคนพูดไม่มาก แต่ว่าคุณจะรับรู้ได้ว่าสิ่งที่เขาต้องการพูดอะ คือว่าแบบคิดถึงนะ แล้วก็เหมือนแบบอยากกลับมาคุยอะไรเงี้ย เหมือนแบบเครียดที่ผ่านมาคือเหมือนอาจจะมีปัญหาอะไรส่วนตัวเขาก็ได้นะ ทำให้เขาแบบไม่ได้มาคุยกับคุณหรืออะไรแบบเนี้ยเนาะ มันก็เลยทำให้เหมือนแบบมันเป็นความคิดถึงอะ ชัดๆเลยกองนี้นะ ค่อนข้างจะคิดอาจจะไปหมุนเงินทำงานมีปัญหาเรื่องการงานส่วนตัวอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ มีอะไรโปรเจกต์เยอะก็ได้ แต่พอห่างหายไปหรือตอนแรกเขาอาจจะคิดว่าเขาจะตัดคุณก็ได้นะ คิดว่าแบบคุณไม่ชอบเขาแหละ หรือว่าแบบคงไม่ได้สามารถพัฒนากับคุณได้หรอก พอตัดไปกลายเป็นว่าพอไม่ได้คุยกันอะ มันกลายเป็นว่าเขารู้ตัวทีหลังว่าคิดถึงจังเลยแบบผูกพันตัดไม่ขาดเหงา นอนไม่หลับเครียดว่าจะกลับมาหาคุณยังไงดีแบบนี้ก็ได้ พอมันมีโอกาสที่ได้กลับมาพูดคุยกับคุณอะ สิ่งที่เขาจะทำมันก็เลยต้องบอกว่าคิดถึงอยากกลับมาขอโอกาสขอพูดคุยได้ไหมอะไรแบบเนี้ย ซึ่งมันอยู่ที่คุณนะ เขาก็เครียดนะว่าคุณจะให้โอกาสเขาหรือเปล่า เพราะมันเป็นไพ่9ดาบกับ5เหรียญใช่ไหม เปิ้ลคิดว่าเขาจะกลัวด้วยซ้ำว่าคุณอะ จะยอมให้โอกาสเขาไหมหรือจะคุยกับเขาไหมซึ่งบางทีอะที่เขาไม่กลับเข้ามาคุยเป็นเพราะเขามัวแต่เครียดอยู่ก็ได้เขาคิดเยอะคิดมากอยู่ไพ่เหรียญมันเยอะไงบางทีว่าเขาอาจจะเหมือนแบบ คิดอยู่ว่ากลับมานี่จะแบบจะเป็นยังไงคุณจะเปิดใจไหมคุณจะโอเคไหมกับการที่เขากลับเข้ามาคุยก็เป็นไปได้นะคะอ่ะต่อมาเราใช้ไพ่สำรับนี้ถามให้เลยนะว่า เขาอยากจะมีอะไรบอกคุณถ้าเกิดว่าเราได้คุยกันคราวหน้าเนอะ5ใบค่ะว่าแล้วเขาจะบอกอะไรคุณ มาจากไพ่ทาโร่เมื่อกี้คือเขาคิดถึงคุณนะตอนนี้ถ้าไม่ได้คุยกันให้คุณรู้ไว้เลยว่าเขาอะคิดถึงคุณวนๆมันไม่ใช่แค่คุณคนเดียวหรอกที่คิดถึงเขาอะเปิ้ลเชื่อว่าถ้าคุณมาดูอะคุณคิดถึงเขาแหละแต่ว่าเขาก็คิดถึงคุณมากเหมือนกัน คิดวนๆตัดไม่ขาด นะมาดูกันค่ะว่าอ่ะเขาอยากบอกอะไรคุณ สำรับนี้มันก็แบบดีอะนะแต่ว่ามันติด ปวดเจ็บปวดใจสลายเมื่อไหร่จะจบรักสามเศร้าเหรอ ที่ทำให้คุณไม่คุยกับเขาเป็นเพราะว่ามันเป็นรักสามเศร้าเหรอมีหน้าเขาถึงเครียดเป็นไปได้นะคะว่าในกลุ่มของคุณอาจจะมีคนที่แบบอยู่ในความสัมพันธ์รักเรา 2-3 คนใช่ไหมแล้วมันอาจจะเหมือนไปต่อไม่ได้มันเลยเป็นเหตุให้ทำให้เขาอะไม่กล้ามาคุยกับคุณแต่จริงๆเขาคิดถึงคุณ นี่เธอปรึกษาหน่อยสินี่ไงหาเรื่องคุยแหละเปิ้ลคิดว่าเขาจะกลับมาแล้วก็ทำเป็นเนียนๆมาคุยด้วยนะคืออาจจะบอกก่อนว่าแบบคิดถึงนะแล้วก็แบบอย่างที่บอกอะว่าเขาเป็นคนอาจจะเป็นคนพูดน้อยแล้วก็เหมือนแค่อยากจะกลับมาขอพูดคุยก็จะหาอะไรอะเรื่องสารพัดสารเพมาคุยกับคุณนะ อย่าคิดว่าเรื่องเราจะจบลงตรงนี้ลงเท่านี้มันยังไม่จบอะเขาจะกลับมาเห็นไหม เปิ้ลคิดว่ากองเนี้ยยังไงเขาก็คงตัดคุณไม่ขาดแล้วเพราะว่าในใจเขาคือเขาตัดคุณไม่ขาดจริงๆไงเขาต้องหาทางกลับมาแน่ๆ ทุกความทรงจำทุกเรื่องราวจะจดจำตลอดไปค่ะเห็นไหมเขาคิดถึงคุณจริงๆค่ะจากข้อความกับไพ่ทาโร่มันก็สอดคล้องกันนะเนาะคุยกับคนนั้นทำไมหัวเราะทำไมหึง คุยกับคนนั้นทำไมหัวเราะทำไมหึงอ๋อ <laughs> เขาเรียกอะไรนะตัดท่อนประโยคผิดคุยกับคนนั้นทำไมหัวเราะทำไมหึงแปลว่าเขาเป็นคนขี้หึงเหมือนกันนะแปลว่าเขาว่าส่องคุณอยู่ตลอดเวลานะถึงแม้ว่าเขาจะไม่คุยกับคุณนะหรือว่าไม่ได้คุยกันนะเปิ้ลคิดว่าคุณอาจจะยังเห็นโซเชียลของกันและกันก็ได้แล้วเขาก็เหมือนเห็นคุณแบบมีความสุขลันลาคุยกับคนโน้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็หึงคุณก็เป็นไปได้เนอะเพราะฉะนั้นเปิ้ลคิดว่าอีกไม่นานค่ะ เขาจะกลับมาคุยกับคุณแน่นอนอันนี้สำหรับคนที่เลือกกองที่2นะคะจบแล้วยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกับเปิ้ลได้นะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมต้องบอกก่อนนะว่าตอนแรกกองที่2เปิ้ลทำไปแล้วรอบหนึ่งแล้วเนี่ยเป็นการทำครั้งที่2ค่ะเพราะอยู่ๆคลิปหายหาไม่เจอไม่รู้หายไปไหนนะซึ่งอะไรรู้ป่ะคำตอบเหมือนเดิมเลยค่ะเพราะก่อนหน้านี้คราวที่แล้วที่ทำอ่ะเขาก็คิดถึงคุณพอมาเปิดกองมาเปิดอีกรอบหนึ่งเปิ้ลก็คิดว่ามันจะเปลี่ยน energy เปลี่ยนใช่ไหมไม่เลยค่ะยังคงคิดถึงคุณเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเปิ้ลค่อนข้างมั่นใจมากว่าคนที่เลือกกองนี้นะใครคนนั้นที่คุณถามถึงอะตอนนี้เขาคิดถึงคุณอยู่ค่ะ มาถึงกองที่ 3 ค่ะ Astro Dice สีม่วงนะ เลข1นะ เลข1อาจจะเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ของคุณกับคนคนนี้ก็ได้ค่ะ อาจจะเกิดแบบ วันที่1เดือน1เดือนมกราคมราศีมังกรคุณหรือเขาก็ได้อะไรแบบนี้เนอะอ่ะ เรามาดูกันว่า ถ้าเกิดคุณกับเขาเนี่ยได้เจอกันหรือได้คุยกันครั้งหน้าเนอะถ้ามีโอกาสเนี่ยเขาจะบอกอะไรคุณเขาอยากจะบอกอะไรคุณนะไพ่ที่ขึ้นมาค่ะ Wheel of Fortune อัศวินดาบ Chariot นะ9ไม้แล้วก็ Tower ใต้สำรับเป็น7ดาบเขาอาจจะอยากบอกความในใจที่เขาไม่ได้บอกซึ่งมันคิดว่านะณตอนที่เขาแบบไม่ได้คุยกับคุณไปมันเป็นไปได้เหมือนกันว่าความสัมพันธ์เนี้ยอยู่ๆก็คือ dead air อยู่ๆก็เงียบหายแบบโดยคุณงงไปเลยว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมมันหยุดไปโดยที่ไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันด้วยนะอยู่ๆก็หายไปอะไรแบบนี้แล้วทำให้คุณงงและการกลับมาเจอกันครั้งนี้หรือการได้พูดคุยครั้งนี้มันมีเหตุให้ต้องมาคุยโดยที่ไม่ได้คาดฝันไม่ได้ตั้งใจอย่างเช่นว่ามีเหตุให้ต้องคุยในเรื่องธุระปะปังกันหรือว่ามีการเจอกันในที่ทำงานโดยบังเอิญหรือว่าแบบนัดเพื่อนนัดแล้วก็แบบไปเจออุ๊ยแบบนัดคนนี้ด้วยเหรอไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาเจอกันอะไรเงี้ยมันมี Wheel of Fortune กับ The Tower ใช่ไหมก็เลยคิดว่ามันอาจจะเป็นการเจอกันโดยที่แบบ ไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจอะว่าจะเจอหรือว่าจะคุยกับคนคนนี้อยู่ๆก็แบบมีเหตุให้ต้องคุยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาจะคุยกับคุณมันก็เลยเหมือนกับเป็นการที่แบบแก้ตัวเรียกว่าแก้ตัวก็ได้นะว่าทำไมอยู่ๆเขาหายไปนะตอนนั้นเขาก็จะบอกคุณว่ามันมีอะไรในชีวิตเขาเยอะแยะมากเลยที่เกิดขึ้นกระทันหันอะไรเงี้ยแล้วเขาต้องไปจัดการไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานแบบงานเยอะงานยุ่งมากเลยหรือว่าต้องมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในเรื่องการงานย้ายบ้านย้ายที่ทำงานต้องเดินทางไปเรียนต่างประเทศมีอุปสรรคอะไรในชีวิตเขาที่เขาต้องไปจัดการเยอะแยะไปหมดเลยอะไรแบบเนี้ยเพราะมันเป็นเรื่อง Wheel of Fortune The Tower แล้วก็มี9ไม้ด้วยเนาะคือแบบ มีความแบบมีอุปสรรคในชีวิตเยอะอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเหมือนแบบ ไม่ได้บอกคุณอะไรเงี้ยแล้วก็แบบห่างๆกันไปอะไรประมาณนี้มันก็แค่ความแก้ตัวเนอะของเขาเนอะ ซึ่งถามว่าคุณอินไหมเปิ้ลก็เชื่อว่าคุณอาจจะแบบ ก็ฟังไว้ก็แล้วกันใช้คำว่าฟังไว้เปิ้ลไม่รู้หรอกว่า fact คืออะไรแต่ว่า topic ของเราคือเขาอะเจอคุณใช่ไหมหรือว่าได้คุยกับคุณอะเขาจะแก้ตัวหรือเขาจะบอกคุณว่าอะไรเขาหายไปเขากลับมาคุยกับคุณอะเขาก็มาบอกว่าที่เขาหายไปเป็นเพราะว่าอยู่ๆแบบงานเยอะงานยุ่งมีปัญหาวุ่นวายในชีวิตเขาซึ่งคุณก็ต้องลองฟังเขาว่ามันน่าเชื่อถือแค่ไหนคุณจะให้โอกาสเขาไหมเนอะไหนดู The Tower หน่อย The Tower เนี่ยเปิ้ลคิดว่าเขาก็มีปัญหาจริงๆแหละเขาอาจจะเหมือนแบบต้องไปแก้ปัญหาอะไรของเขาซึ่งเปิ้ลไม่รู้หรอกนะว่าปัญหาคืออะไรแต่เขาจะมาบอกเหตุผลให้คุณฟังอะว่าเขาอะไปทำอะไรมานี่10ไม้งานเยอะงานยุ่งจริง หรือมีถ้าไม่ใช่งานเยอะงานยุ่งนะแปลว่าเขามีภาระอะไรที่เขาต้องแบกไว้ซึ่งมันเป็น priority ค่ะเขาสำคัญมันสำคัญกับเขามากกว่าคุณใช้คำนี้มันเหมือนถ้าเราเป็นคนคุยเนอะคุณก็อาจจะยังไม่ได้สำคัญในชีวิตเขามากเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า ลองคิดกับตัวเองก็ได้คุณอย่าเพิ่งไปโกรธเขาว่าเอ้ยถ้าเกิดเป็นเรามันมีเหตุการณ์กระทันหันเกิดขึ้นกับคนในครอบครัวเรากับหน้าที่การงานการเงินของเราเราอาจจะไปสนใจมากกว่าความรักเนอะบังเอิญเราไม่ได้มีไงเราก็เลยอาจจะแบบทำไมเขาไม่ใส่ใจเราอะไรแบบนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นถ้าโดย เนื้อหาหรือว่าโดยที่ควรจะเป็นอะเนาะเขาอาจจะมีเหตุอะไรบางความจำเป็นบางอย่างที่ทำให้เขาต้องไปโฟกัสมากกว่าที่จะมาคุยกับคุณอะไรแบบเนี้ย ก็ได้เนี่ย มันเลยเป็นการพักเบรกค่ะ คือแบบพักไปจัดการทุกสิ่งทุกอย่างก่อน ซึ่งถ้าเป็นความจริงหรือคุณลองฟังแล้วมันก็ดูน่าเชื่อถือคุณจะให้โอกาสกลับมาพูดคุยกับเขาคนนี้ก็ได้นะ เพราะมันมองว่ามันอาจจะเป็นความเข้าใจผิดของคุณเองก็ได้ เพราะคุณรู้สึกว่าอยู่ๆเขาเงียบไป แต่คุณจะโกรธเขาก็ได้นะว่าแบบทำไมอยู่ๆแบบหายไปโดยที่ไม่บอกก่อนอะไรอย่างเงี้ย แต่มันคิดว่าเขาอะอยู่ๆ คือมันไม่ใช่เป็นการทะเลาะแล้วหาย มันไม่ใช่เป็นการที่คุยกันแล้วไม่เข้าใจกันหรือว่าเลิกลากันไป แต่มันเป็นการคุยกันแล้วมันก็เหมือนแบบอยู่ๆก็หายไปเลยหรือแบบไม่ได้คุยกันเลยอะ คือจะเป็นเพื่อนก็ได้นะ หรือจะเป็นแบบ คือความสัมพันธ์ของกองเนี้ยเปิ้ลไม่ได้เห็นว่าเป็นความรักอะไรมากมาย แปลว่าจะเป็นคนเพิ่งเริ่มคุยก็ได้ และยังไม่ได้แบบผูกพันอะไรกันมาก อยู่ๆก็หายไป หรืออาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน เป็นเพื่อนมหาลัย เป็นเพื่อนสนิท เป็นอะไรอย่างงี้ก็ได้ ที่มันอยู่ๆมาคุยกันแป๊บหนึ่ง แล้วอยู่ๆก็หายไป เพราะว่ามันมีเหตุอย่างอื่นที่เข้ามากระทบชีวิตเขา แล้วทำให้เขาไม่ได้มาคุยกับคุณ พอเขาจะวนกลับมา เขาก็เลยเหมือนแบบต้องมีข้อแก้ตัวเนอะว่าแบบไอ้ที่หายไปเพราะว่ามีเรื่องให้จัดการวงเว้งอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย แล้วก็แบบเนี่ยแปลว่าจะกลับมาคุยกับคุณแหละประมาณนี้นะคะ นะก็ลองฟังดูว่ามันใช่ไหมลองไปดูว่าถ้ามันมีการกลับมาพูดคุยจริงๆอะตรงตามนี้หรือเปล่าก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะ อ่ะมันจะใช้สำรับนี้ในการดูให้อีกอันนึงค่ะว่าตอบฉันหน่อยว่าเธอถ้าเขามีข้อความอยากจะบอกคุณนะหลังจากที่มาเจอกันหรือได้คุยกันเนี่ยเขาอยากจะบอกอะไรคุณ5ข้อความ ต้องการเวลามากกว่านี้มาทบทวนเรื่องระหว่างเราบางทีไอการที่เขาหายไปเขาอาจจะเหมือนแบบ ไปจัดการชีวิตเขาก็ได้เนอะว่าเขาแบบอยากจะได้อะไรกับความสัมพันธ์นี้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน คิดแต่เรื่องบนเตียงกับคุณไอ้ยะ18บวกมากเลยอะ <laughs> การกลับมาของเขาต้องดูนะว่ากลับมาเพื่ออะไร69เป็นไพ่ Devil อันนี้ก็เป็น18บวกเหมือนกันอันนี้คือเป็นท่า69นะถ้าเปิ้ลเข้าใจไม่ผิดนะเพราะมันขึ้นว่าเป็น Devil เนอะคือเป็นแบบเป็นท่านึกออกปะเป็นท่าบนเตียงอะนะใครไม่รู้ก็ลองไป search Google ดูก็แล้วกันนะฉันไม่สามารถเอาคุณออกจากหัวได้นี่ไงทั้งหมดมันดูออกเป็นแนว18บวกหมดเลยเปิ้ลว่า คือถ้าเกิดเป็นเรื่องความสัมพันธ์แบบผูกมัดจริงจังอะเขาอาจจะต้องใช้เวลาในการทบทวนนะความสัมพันธ์ของคุณมันอาจจะเป็นความผูกพันแบบ18บวกก็ได้ อยากได้คุณมาเนี่ยดูดิทุกอันเป็นไพ่สีดำเป็นไพ่แบบ18บวกหมดเลยอะ เป็นคิดว่าคุณกับเขานะโอเคอาจจะไม่ใช่คือถ้าเป็นเพื่อนมันอาจจะเป็น friend with benefit หรือว่าถ้าเกิดเป็นคนคุยคือมันมีความรู้สึกในเชิง passion มันยังไม่ได้เป็นความรักเนอะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันมีโอกาสได้กลับมาพูดคุยกันมันอาจจะต้องช้าๆเพื่อให้ความสัมพันธ์มันก่อเกิดเป็นความแบบ เป็นความผูกพันเป็นความรักก่อนอย่าเพิ่งไปมีอะไรอะไรกับเขานะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณจะให้โอกาสกับคนคนนี้ที่กลับมาคุยกับคุณนะถ้าเขากลับมาคุยแล้วเขาแก้ตัวว่าเหตุผลที่เขาหายไปเพราะ1 2 3 4อะไรว่าไปแล้วฟังแล้วโอเคพอเป็นไปได้อยากจะให้โอกาสได้แต่ว่าให้ระวังว่าการกลับมาของเขามันมาแบบเนี้ยในหัวของเขาหรือสิ่งที่เขาจะพูดกับคุณมันเป็นเรื่องแบบ บนเชิงแบบ 18 บวกหมดเลยอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะต้องแบบอ่ะค่อยเป็นค่อยไปดูว่าเขามาหวังแค่ 18 บวกหรือเปล่า หรือเขาต้องการกลับมาจริงๆ เพราะเนี่ยเขายังบอกเลยว่าเขาต้องการเวลาทบทวนเรื่องของเรา แปลว่ารีบไม่ได้นะ ต้องช้าๆ คือในใจอ่ะคืออาจจะยังแบบไม่สามารถพัฒนากับคุณได้ แต่ว่าอยากจะรีบ 18 บวกกับคุณก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังเนอะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ โอเค จบไปแล้วนะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ มาพูดคุยกันได้ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ใครอยากให้ทำ topic อะไรก็มาคอมเมนต์กันได้ แล้วเดี๋ยวจะหาเวลาทำให้นะคะ โอเค วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ